วันสุดท้ายของปีที่หวานจะทำงานเริ่มเลยค่ะ
ไป โอ้ โอ้
พี่สามมานี ก็จะขอเอียงขวาสักรูปได้ไหมคะเออ
ยังไงนะ
ที่เขามีการโชว์ตัวกับเพลงอันใหม่ของเขา
เออ
สวัสดีค่ะแฟนรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายของปีที่หวานจะทำงานในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นวันที่หนักหน่วงมาก เพราะหวานต้องไปต้องสี่อีเวนต์ของหวานวันนี้นะคะ แต่จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามดูค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่แรกเราก็ต้องมาถ่ายรายการสับปากหวานเจี๊ยบเป็นการ recap ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะจะเป็นยังไงไปฟังกันนะคะ ตอนนี้ก็คือถ่ายเสร็จไปแล้วจุดหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นจุดที่สองแต่ตอนนี้อยู่ดีๆก็คือกองทัพต้องเดินด้วยท้องทุกคนก็เลยหิวข้าวนิดหนึ่งเราจะไปทานที่ไหนนะครับพี่เต้
นี่ค่ะไทยเทส
ซึ่งหวานเคยกินแล้วแหละเพราะน้องหนุ่มเคยพาไปกิน
เออ
อร่อยเริ่มเลยค่ะ
ไป
สิ่งที่หวานก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกตามสไตล์
เอาก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูค่ะ เอาน้ำตกข้นๆค่ะ
เดี๋ยว
ข้างล่างเห็นเราหมดนะพี่หวาน ไม่ใส่เลยนะ
อ่ะตอนนี้ก็มางานที่สองแล้วนะคะ
เมื่อกี้ก็แอบตุ๊บบนรถนิดหน่อยออม
เนี่ยกำลังมาหาแบมมิน่า เพราะว่า it's time บี เค เค เนี่ย
เขามีอีเวนต์เหรอ
ถ่ายรูปใช่
ถ่ายรูปคู่กับเอ่อซูเปอร์สตาร์
ยังไม่ทันได้ act เลยอ่ะ นี่คือเพื่อนตั้งแต่สมัยทำงานห้าง
อ๋อ
ยี่สิบปีอ่ะ
อุ้ย
คุณนี่เขาเป็นคนขายเก่งมากพอๆกับฉันเลย
พอกับฉันเลย
เสร็จแล้วเราต้องไปไหนต่อกันเมื่อกี้ว่าเราจะไปไหนนะ
เราก็ไปเรื่อยๆของเรา
ฝากคาร์รูมด้วยนะคะที่ The Emporium ชั้น จี ค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนสาวเดดดอของหวานเอง สิทธิ์ที่ที่หวานเรียกมาตลอดแบบมีหน้าลงรูปแบบนี้ได้เงินนะครับเกินไม่เคยได้เงิน
เออ
สวัสดีค่ะพี่ลิตา
ดีใจมากเลยค่ะ
ตอแหลตอแหล คนนี้คือเป็นคนที่ทำให้หวานได้เข้าวงการเครื่องสำอางนะฮะไม่เคยลืมบุญคุณ
และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ คุณ Hwanjeab มาก็โชว์ศักยภาพค่ะ
ที่ต้นเอา สวัสดีค่ะพี่ต้นวันนี้ พี่ถ่ายไปเรื่อยเดี๋ยวพี่ต้องไปกับพี่ชมอีกพี่มีงานที่ไปที่ตอนเย็น
สู้ไหมแม่
ต้องต้องสู้
ก็ล่าสุดก็ประกบพี่ดิวแบบว่าฟาดขนาดนั้นเซ็กซี่มาก
ยังไงมา
ได้
เจอกันเจอกัน
สวัสดีค่ะ
พอแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ โอ้ยิ่งกว่าเซเลบริตี้
แค่ชุดก็แย่งซีนแล้ว
เออรถเขาตีมอะไรนะ
เขาเป็นสีดำนะคะ แค่ชุดก็แย่งซีนแล้ว
จริง
งง
โอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ย Hi darling
พี่ดนค่ะเขาสวยมากเขาตรงปก
เออ
ในกล้องสดไหมคะถ้าไม่ค่อยไม่อยากถ่าย
โอ้ย
ถ้าเป็นรูปพี่เอาฟิลเตอร์ออกให้หมด แต่ถ้ารูปพี่หวานต้องยังไงคะ ส่งให้พี่หวานก่อน
ปีสองฟิวสอง
อ่ะวิ่งอีกแล้ว
ก็กับวันนี้เราทำสับปาก powder room มันก็ชาลอตและสามละลงทางไหนก่อน
ลงทางไหนกัน นอกจากจะกระเทยจะหลงทางแล้วกระเทยต้องวิ่งอีก
กระเทยทำทุกอย่างไม่ได้นะเกรซ พี่กระเทยบอกใช่อย่า ร้องไห้
ขอไปหาพี่ชม
พี่สามมานี่
ถึงแล้วค่ะ
งานที่สามเอ้ยงานที่สี่ งานที่สี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือขิงเหรอ
เอ้ย
ไม่ใช่งานที่สี่แล้วถึงงานที่ห้าอีก
ว้าว
ก็พอ แค่สองพันกว่าบาทไม่เอาน้องหวานไม่เอาแล้วไม่ลดไม่เอา
เว้ย
ฉันได้ค่าเช่าเสื้อหนาวละ
น่ารักมาก สวยมาก ฮัลโหล สวยสุด
ไหนดูสิเออน่ารัก
ๆพ่อดูหวานสิคะ ฮัลโหล
เออ เอาละ
มันไม่ถึงขนาดนั้นมันก็คือแบบยกมันลึกขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอาละ
หรอ
เอาละยังไงคะ
แก้มมาเยอะ ก็เดี๋ยวดูน้องหวานทางนี้แหละ
เออ เอ้า
น้องหวานคือขอบขอบขอบเลย รุนแรงทุกรอบไม่แต่ว่าครั้งที่แล้ว
กินกันเลยเหรอ
พูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะ พูดจาไม่ดีเลยหวานงงมากเลยอ่ะ ช่วยเอาอันนี้ไป ให้ตายเลยได้ไหมคะ
สวยผมสวยมากพี่ก็ดีค่ะ
เอียงซ้ายตลอดพี่ก็จะขอเอียงขวาสักรูปได้ไหมคะ เออ
อะดีอุ้ยสวยมากเลยค่ะ
ตอแหลไอ้ยังไม่ต้นไม่โฟกัสเลยแบบนึง
รู้แต่ก็สวยเลยค่ะ มือดำปีเลย
ยังไงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ปาปารัสซี่โอ้
พี่กระเทยพี่กระเทย มึงสิกระเทย
เริ่มละ
จะเริ่มละงานที่สี่ของเรา
แม่ว่ายังไง
ปรบมือต้อนรับพี่ชมพู่อารยาแอร์มาเก็ตค่ะ
Happy New Year นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ขอให้เป็นปีดีๆ มันต้องดีกว่า ยี่สิบสอง แน่นอนค่ะสำหรับทุกๆคนนะคะ ยังไงก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้ เอ่อรวยๆ ปังๆ ค่ะ ใครที่แบบว่าซึมๆ มานานก็แบบว่าขอให้มันแบบว่าแซ่บๆ ขึ้นนะคะ แล้วก็แบบไม่มีสองขีดเลยนะทั้งปี
ทุกคนเจอกันค่ะหวังเป็นงานที่ห้าต่อพี่นัทเจอกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สุดท้ายแล้วค่ะก็นั่นก็คือที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะคะ วันนี้เราจะมารับกับแจ็คกี้แล้วก็จะมีพี่อีกท่านหนึ่งที่ช่วยเหลือเราเราก็จะนัดเขามาเลี้ยงอาหารกันสักนิดหนึ่ง
เวลานัดกี่โมง
หกครึ่งกับจ๊อบก็น่าจะมาถึงทุ่มหนึ่ง
บัวเหรอ
ไม่เขาติดงานวันนี้แจ็คกี้เขามีการโชว์ตัวกับเพลงใหม่ของเขา
ถือว่าเป็นซิงเกิลล่าสุด
ชื่อว่าเพลงอะไรนะกี่ทีก็ได้เหรอ
คนที่ชอบกี่รอบก็ได้ กับคนที่ใช่ยังไงก็ชอบ
ดารา ดารา
ดารา
เราก็มาต้อนรับนักร้องสาวลูกทุ่งคนใหม่ขอเสียงปรบมือให้น้องแจ็คกี้ค่ะแล้วก็เราก็ส่งดาวรุ่งคนใหม่
โอ้
ที่ถ่ายอะไรทัดปากเหรอ
จริงเหรอ
แจ็คกี้ช่วยถอดแมสได้ไหมฮะแบบอยากคุยกับนักร้องสาวคนใหม่ล่าสุดของเมืองไทยที่
โทรทัศน์เต้นสิ
ก็ส่วนท่าเต้นเลยขอเต็มที่ด้วย ไปที่เลย
คนที่ชอบกี่รอบก็ได้กับคนที่ใช่ยังไง
เออ เออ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 อีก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 ไม่ห้าม
ยังไงอะแจ็คกี้วันนี้พอพี่เห็นนะพี่รู้สึกดังแน่
แม่เกินเบอร์น่ะ
พี่เห็นเงาของพี่ชมพู่ตอนที่เป็นหมอลำซัมเมอร์ตอนยังไงอย่าง
โอ้ my god
Hello hello my darling ดะสดิ่งพูดอเมริกา
จริงๆแจ็คกี้ต้องทัวร์นาเมนต์แบบเก้าเดือน เราจะไม่เจอกันแล้วเลยเพราะแจ็คกี้จะฮอตมาก
โทษนะไม่เจอผู้จัดการแล้วจะเจอใคร
เพราะว่าเธอจะอยู่กับอีกอฟเธอจะได้เสียกับอีกอฟแล้ว ความหมายคืออะไรเพลงเนี้ย
ก็คือประมาณ
โดนเยกี่รอบก็ได้ ถ้าเราถูกใจ
ถูกต้องนี่
กูว่าแล้วเห็นไหมล่ะก็ใช่ก็ฉันก็บอกกับเกว่าแจ็คกี้เพลงนี้เนอะ
ถ้าเมื่อกี้เราอ่ะ
อ๋อ
ใช้แต่งนะ
คุณบอยเขมราชฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกี่รอบก็ได้นะคะ ดูได้ทาง ซี เอส สาม Thailand Music
สตรีมมิ่งทุกช่องทางด้วย แล้วจะมีเราจะมี LINE Melody ไหมอะอยากโหลด LINE Melody อะ
เออ
ทำเรื่องเลยทำเรื่องเลย
เออ
ทำเรื่องถึงช่องให้
แล้วมี LINE Sticker ปะ LINE Sticker โอเคงั้นวันนี้เราจบกันแค่นี้แหละใช่แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปทานอาหารกันแล้วพร้อมกับรอแขกผู้มีเกียรติของเราอีกหนึ่งท่านซึ่งยังไม่มา
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านี่คลิปนี้ on ตอนไหนนะ
on สิ้นปี
โอเคเจอกันใหม่ปีหน้านะ
ปีนี้ค่ะ เราจะว่าสับปากชอบลองคลิปหรอ
เจอกันค่ะบ๊ายบาย ก็ไม่พูดเลย
<laughs>
เหนื่อย
<laughs>